หวัดดีฉันชื่ออีหมูตอนว้าว และนี่ก็คือน้องชายของฉันที่โคตรตัวเล็กและนี่ก็คือแม่ของฉันที่โคตรอ้วน และนี่คือพ่อของฉันที่อ้วนอ้วนอ้วน <laughs> Peppa Pig มาแล้ว ตอนบ้านกระจกของอีแก่หมู กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วได้มี Peppa Pig กับจอร์จี้กำลังเดินไปที่เรือนกระจกของอีแก่มัมมี่และตอนนี้ก็เลยทักทายกัน อู้บัน เอ๊ะเดี๋ยว อีดอกทองมึงจะเตะใส่กระเป๋ากูทำไมไม่ใช่กระเป๋า บ้านกระจกกูทำไมกูเลี้ยงแอปเปิ้ลไม่ใช่แอปเปิ้ลมะเขือเทศขอโทษค่ะ ไม่เป็นไรโยนไปเถอะ ใครมันโยนมาวะทำไมแค่มันมีคนมาโยนกัน อีดอกหมาเอ้ย ทำไมมึงถึงโยนมาที่เรือนกระจกวะก็มึงเป็นคนโยนมาก่อนนี่ไอ้ควาย ก็มึงโยนมาที่เรือนกระจกกูอุ้ยไม่ใช่หรอกจ้ามึงอะแหละ แหน่อุ้ยอีดอกทองมึงนี่แหละไอ้ควายถ้างั้นมะเขือเทศฉันอร่อยที่สุดที่สุดที่สุดมะเขือเทศฉันอร่อยกว่า แล้วมันมีแต่มะเขือเทศที่ดีที่สุด ทั้งสองคนนั้นชอบตบกันมากที่สุดโอ้ยคุณปู่ทำไมไม่ขอโทษคะไปอ่ะฮะคุณปู่ก็มึงเป็นคนเตะมาเองนี่จะให้ปู่ขอโทษได้ยังไง นี่คือใบเลสอันนี้คือใบ เอ้ย อู้ใบกัญชาที่หอมจังเลยนะคะ อู้ใบกัญชาของคุณยายของอีแก่หมูตัวหนึ่งอ่ะ แต่อู้ แต่เรามาดูยาเสพติด ยาเสพติดก้อนเน็ตพอดีปากก็คือ tomato sauce ยาเสพติดของปู่เองอ่ะอู้ลองกินสิจ๊ะยำ มันรสชาติ แย่มาก อู้อีดอกทองโอ้สงสัยฉันได้เรียนเล็กไปหวัดดีอีหมูตอน หวัดดี ค่ะ ตอนนี้คุณปู่กำลังทำอะไรคะโอ้คุณปู่กำลังแนะนำให้อีเด็กดอกพวกนี้มันเป็นรู้จักกับใบของคุณ อู้เหรอคะ งั้นนำไปดูที่เรือนกระจกของคุณหมาสิคะ ได้จ้าได้จ้า ที่นั่นมันไม่มีอะไรอร่อยอ่ะของฉันอร่อยกว่าใบกัญชาที่คุณยายอีแกหมูก็ได้ หวัดดี คุณหมาตอน หวัดดีอีแก่หมู <coughs> ตอนนี้แกกำลังทำอะไรจ๊ะ กินข้าวค่ะโอ้เข้ามาเลยจ้าเตรียมพร้อมกับมะเขือกับยาเสพติดก้อนใหญ่ค่ะ นี่คือยาเสพติดก้อนสีแดงของฉันอู้ทำไมมันจะดูใหญ่กว่าของคุณปู่อีกเนี่ย นี่มันยาเสพติดที่ว่าเทได้ตัวติดมากเลยนะลูก อ่ะลองกินสิจ้า อืม รสชาติมันแย่กว่าของคุณปู่อีกเยอะเยอะเยอะเลย โอ้ย โอเค ตอนนี้คุณกำลังจะกินมะเขือเทศยาเสพติดใช่ไหมคะ ใช่จ้า เดี๋ยวฉันจะกินมะเขือเทศกับยาเสพติดนะจ้า เดี๋ยวที่นี่มันมะเขือเทศเยอะมากเลยนะ ในที่นู่นนะโอ้ ฉันขอเอากลับบ้านหน่อยนะสัก3-4 ลูก10 ลูกอะค่ะ ได้เลย แต่ว่าที่นู่นน่ะฉันก็มีใบกัญชานะ ใบกัญชางั้นเหรอใบกัญชามันคืออะไรไม่รู้จัก ก็ใบกัญชาที่มันเอาไว้ใส่ในอาหารที่มันผิดกฎหมายไงคะ ใช่แล้วใช่แล้วที่บ้านฉันมีเยอะเลยมาดูดิ เนี่ยใบกัญชา ทำไมใบกัญชามันเขียวสีกัน เพราะใบกัญชามันปลูกเต็มที่แล้วไง ถ้าจะกินให้มันถูกต้องต้องกินทั้งลูก ถ้ากินทั้งลูกทำไมคะ ทำไมต้องกินทั้งลูกด้วยอ่ะ ก็กินโอ้คุณอีแก่คะ ตอนนี้เราหิวข้าวมากเลยค่ะ อู้อีดอกทองทำไมไม่หิวตอนนี้ เดี๋ยวให้คุณหมาทำให้ ก่อนอื่นเราต้องใส่ยาเสพติดสัก10 เม็ดก่อน100 เม็ดก็ได้นะ ใส่เหล้าลงไป ใส่เก๊กฮวย ใส่ผงงัว และก็ใบกัญชา ถึงเวลาแดกแล้วจ้ะ โอ้แซ่บหลายจริงๆจะแบบใบกัญชานี่อร่อยเหลือเกิน ใช่ ยาเสพติดของแกกับใบกัญชาฉันอร่อย นี่มันคือมะเขือ นี่มันคือยาเสพติดที่หนูเคยกินมาที่มันแย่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 ที่สุดละ